สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ มื้อนี้มีฟืมทอผ้าถุง ขนาด 35 ลบยาว102เซนงามๆมาให้ทุกท่านได้ชมเด้อค่ะ นี่คือฟืมทอผ้าถุงขนาด 35 ลบยาว102เซนค่ะงามๆจ้า เป็นฟืมทอผ้าสองตะกอเด้อค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะรับแบบครบสุดพร้อมใส่ก็ได้เด้อค่ะ ทางร้านก็จะใส่ไม้รองเขาให้พร้อมเรียบร้อย รับไปแล้วสืบทอได้เลยค่ะ นี่คือฟืมทอผ้า35ลบยาว102เซนเป็นฟืมทอผ้าสองตะกอเด้อจ้า ขนาดนี้ทอได้ทั้งไหมและด้ายเด้อค่ะ เนื้อผ้าเขาก็จะสวยค่ะ 35ลบยาว102เซนเป็นฟืมทอผ้าสองตะกอเป็นฟันเลสแท้อย่างดีบ่ดำบ่ขึ้นสนิมค่ะ ทางเขากว้างเหยียบอาวาวะท่อง่ายค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักแค่สอบถามเพิ่มเติม แม่บุญหลายฟืมทองมาได้เด้อค่ะ หรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้คลิปนี้ก็ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่รับชมนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีจ้า